มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้กลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช.ร่วมชุมนุมกันที่นครราชสีมามีการฝึกอบรมภาควิชาการถึงเรื่องความรู้ความเข้าใจในการรักษาระบอบประชาธิปไตยและจะสวนสนามกันในวันพรุ่งนี้ครับส่วนที่กรุงเทพการปราศัยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาของเลขาธิการกปปส.ก็ประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าปฏิรูปประเทศไม่เสร็จก็จะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะยังคงเดินสายชักชวนประชาชนและข้าราชการมาเป็นแนวร่วมกันต่อไปนะครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ปราศัยที่เวทีสวนลุมพินีกับผู้ชุมนุมเมื่อช่วงค่ำย้ำว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การแย่งชิงอำนาจแต่เป็นการเอาอำนาจคืนมาจากโจร ซึ่งเชื่อว่าทำได้ยากเพราะคนเหล่านี้ต้องยื้อเอาไว้เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแบบเดิมให้กลับมามีอำนาจเหนือประชาชนเหมือนเดิมจึงอยากให้ประชาชนออกมามากๆชัยชนะจึงจะเป็นของมวลมหาประชาชนอย่างแท้จริงจึงได้ออกไปเชิญชวนประชาชนข้าราชการมาร่วมกันซึ่งจะใช้เวลาหลังจากนี้ทุกวันเคลื่อนขบวนนะครับโดยเมื่อปฏิบัติการครบแล้วก็จะหารือแกนนำเพื่อกำหนดวันต่อสู้เผด็จศึกอย่างพร้อมเพรียงกันส่วนขั้นตอนการปฏิบัติก็จะชี้แจงให้ทราบเป็นระยะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมเคลื่อนขบวนเวลา 10 นาฬิกาครับ ก่อนหน้านี้นายสุเทพได้ขึ้นปราศัยบนรถกระจายเสียงหลังจากเดินรณรงค์ถึงเอเชียทีคขอบคุณมวลชนที่มาต้อนรับและได้ขอนัดหมายว่าวันใดที่นายสุเทพส่งสัญญาณขอให้มารวมพลทั้งแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้ายร่วมกันขับไล่นายกออกไปสู้กันให้เห็นดำเห็นแดงและเมื่อขับไล่ได้แล้วจะตั้งสภาประชาชนเร่งปฏิรูปประเทศไทยตามที่ได้เสนอไปซึ่งถ้าไม่สามารถปฏิรูปประเทศได้ตามที่ตั้งใจไว้ก็จะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดและยืนยันด้วยว่าจะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆเด็ดขาด วันนี้กปปส.ก็เคลื่อนขบวนระยะทางทั้งหมด 8 กิโลเมตรนะครับ ส่วนกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช.จากทั่วประเทศเดินทางเข้าร่วมชุมนุมในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอเมืองนครราชสีมาเพื่อฝึกอบรมกาดอพปช.ระหว่าง 20-21 เมษายนโดยมีนายสุพรอัฏฐาวงศ์ประธานอพปช.เป็นแกนนำกล่าวคำปฏิญาณตนในการต่อสู้เพื่อพิทักษ์ประชาธิปไตยและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพร้อมกับมอบธงสัญลักษณ์อพปช.ให้กับแกนนำแต่ละจังหวัดนะครับ นายสุพรประธานอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช.เปิดเผยว่าการอบรมให้สมาชิกอพปช.ในวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในการต่อสู้กับทุกองค์กรที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะองค์กรอิสระที่ตัดสินด้วยความไม่เป็นธรรม โดยในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญและปปช.มีกำหนดตัดสินคดีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกลุ่มอพปช.จะเรียกประชุมสมาชิกอพปช.ทั่วประเทศเพื่อหามาตรการเคลื่อนไหวตอบโต้คำตัดสินที่ไม่เป็นธรรมโดยการฝึกอบรมกาดอพปช.ครั้งนี้จัดอบรมระหว่าง 20-21 เมษายนนะครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นการฝึกอบรมภาควิชาการถึงความรู้ความเข้าใจในการรักษาระบอบประชาธิปไตยส่วนพรุ่งนี้ ในช่วงเช้าจะเป็นการฝึกภาคสนามและทดสอบสมรรถภาพร่างกายสมาชิกอพปช และช่วงบ่ายก็จะมีพิธีเดินสวนสนามแสดงพลังปกป้องประชาธิปไตย